เจริญธรรมเจริญพร ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เปิด ชมคลิปธรรมะจากวัดเจดีย์ วันนี้ ขอต้อนรับ ท่านผู้ชมที่ใจบุญใจดี ที่อยู่ใกล้ก็เป็นมิตร อยู่ไกลก็เป็นเพื่อน อยู่ต่างประเทศ ก็เป็นญาติธรรม ฉะนั้นเราทุกคน จึงเป็นเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้อง ในสายทางธรรม ที่จะเติมเต็มกุศลความดี ด้วยการเปิด คลิปธรรมะ ชมผ่านระบบออนไลน์ เพื่อส่งต่อบอกต่อแก่คนที่เรารัก แก่คนที่เราปรารถนาดี เพื่อจะได้กำลังใจจากธรรมะ จากข้อคิด จากปราชญ์ผู้มีความรู้จากครูผู้มีความหวังดี ส่งความ ดีงาม ส่งกำลังใจไปถึงท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่หลังจากปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่ ด้วยความเข้มแข็งด้วยความรับผิดชอบ และมีความสุขกับการทำงาน ถึงเวลาพักผ่อน ก็ต้องเดินทางกลับ ไปที่บ้านสู่ครอบครัว หรือหลายคนหลายท่านท่านก็อยู่คนเดียว ก็ถือว่ามีความสุขกันทั้งนั้น จะอยู่คู่อยู่คนเดียว ขอให้ใจเรามีธรรมะ มีธรรมะเป็นเพื่อน ธรรมะเป็นของดีเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหาย ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยไม่เคยปฏิเสธใคร และไม่เคยเบียดบังใคร ธรรมะที่ดีจะส่งเสริม เข้าทำนองว่าธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้ไปตก สู่ที่ชั่ว ก็คือได้พบสิ่งที่ดีที่งาม เช่นเดียวกับวันนี้ธรรมะจากวัดเจดีย์ก็ได้คัดสรร ธรรมะมาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้รับฟังและรับชม และที่สำคัญก็ถือเป็นการ ให้พร ที่คิดว่าทุกคนน่าปรารถนาอยากจะได้ หลายคน อาจจะชมคลิป ตอนนี้หลายๆครั้ง ส่งต่อแชร์กดไลค์ไปถึงเพื่อนด้วยก็จะเป็นการดีไม่ใช่น้อย และที่สำคัญ ก็เป็นการทำบุญอีกประการหนึ่ง ท่านเรียกว่าอปัจจยนามัย บุญเกิดจากการขวนขวายสิ่งที่ชอบ ธรรมะนั้นเป็นของดีเป็นของที่ถูกเป็นของที่เหมาะที่ควร ใครได้รับแล้วก็มีความสุขมีกำลังใจ วันนี้เสนอเรื่อง รับพรวันเกิด พูดถึงวันเกิดหลายคนจริงๆแล้วมีวันเกิดทุกคน บางท่านเพิ่งฉลองวันเกิดไปเมื่อวาน สัปดาห์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว หรือปีที่แล้ว บางท่านก็เพิ่งฉลองวันเกิดวันนี้ หลายคนก็เตรียมฉลองวันพรุ่งนี้เมื่อลืนสัปดาห์หน้า ก็แล้วแต่โอกาสและจังหวะ เชื่อว่าทุกคนก็อยากได้รับพรอันประเสริฐ จากบุคคลที่เราเคารพบูชา เช่นคุณพ่อคุณแม่ให้พรลูกในวันเกิด สามีให้พรภรรยาอันเป็นที่รัก ภรรยาก็ให้พรที่ประเสริฐกับสามีที่ร่วมสุขร่วมทุกข์ หรือสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกัน เพื่อนให้พรวันเกิดวันเพื่อน ผู้ใต้บังคับบัญชาให้พรวันเกิดกับหัวหน้าหรือเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน เป็นอันว่าวันนี้พระมาให้พรวันเกิดญาติโยมที่เปิดรับฟังในช่วงนี้กันอย่างทั่วหน้า แม้วันเกิดหลายท่านจะล่วงมาแล้วก็ตาม หรือยังมาไม่ถึงก็ตาม เชิญรับพรวันเกิดพร้อมกัน เก้าประการด้วยกันญาติโยมทั้งหลาย ประการที่หนึ่ง สุขกาย สุขกายหมายความว่ากายเราไร้โรคภัยเบียดเบียน สุขภาพกายแข็งแรง ยืนเดินนั่งกระฉับกระเฉง กระชุ่มกระชวย สง่างาม เรียกว่าสุขภาพกายดี ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนผิวพรรณผ่องใสจิตใจร่าเริง เรียกว่ามีสุขภาพกายดี กินอาหารดีมีประโยชน์ โทษทีกินได้นอนหลับขับถ่ายอย่างตรงเวลา อย่างนี้เรียกว่าสุขภาพกายดี ประการที่สอง สบายจิต ข้อนี้ก็สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย คำว่าสบายจิตสบายใจใครก็อยากได้ ลูกประพฤติดี โอ้ยสบายใจ วันเกิดปีนี้สบายใจ คนนั้นให้ของขวัญคนนี้อวยพรให้ ได้รับข่าวดี ได้สิ่งที่ดีเงินงานสุขภาพดีหมดเลย เกิดความสบายอกสบายใจ ให้มีความสบายจิต มีความสบายใจ จะยืนจะเดินจะนั่ง จะอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ ให้ท่านที่มีวันเกิดได้พรวันนี้อย่างทั่วหน้า ประการที่สาม มีกัลยาณมิตร ข้อนี้ก็จำเป็นมากท่านผู้ชมทั้งหลาย เราได้พบกัลยาณมิตร ชีวิตเราจะปรับเปลี่ยนจากความคิดที่ผิดเป็นถูก ทางเดินเราที่ผิดพลาดจะเดินทางที่ถูกต้องเหมาะสม การกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควร ถ้าเราคบมิตรดี เราก็จะได้ตัวอย่างที่ดี จากเพื่อนที่ดี คำพูดที่ดี คำแนะนำที่สร้างสรรค์ และแรงจูงใจที่ดีมากๆ จากคนที่เป็นเพื่อนดี เพราะการที่ได้มีพรข้อนี้เป็นความสำคัญอย่างยิ่งยวด และสำคัญอย่างยิ่ง เพราะการมีมิตรดีเป็นกำไรของชีวิต แต่ถ้าคนไปคบมิตรไม่ดี ชีวิตก็ขาดทุนสะบั้น หาความสุขไม่ได้ มีแต่ความย่อยยับอับปางกลางคันอยู่ร้อนนอนทุกข์ แต่ถ้าเราไปคบคนดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เชื่อว่าความดีจะนำเราไปสู่ยศเงินงานสุขภาพที่ดี กิจการที่ดี ชื่อเสียงที่งดงาม ประการต่อมาคือประการที่สี่ จิตอาสา จิตอาสาคือรู้จักช่วยผู้อื่น แบ่งปันผู้อื่น มีน้ำใจต่อผู้อื่น แต่อย่าลืมมีน้ำใจต่อตนเอง หาสิ่งที่ดีๆให้ตัวเอง มีจิตใจมุ่งมั่นตั้งใจ เช่นท่านผู้ชมทั้งหลายมีความตั้งใจดี ที่จะเปิดฟังธรรมะ เวลาทุ่มครึ่งทุกวันที่นี่ ที่ เฟซบุ๊ก วัดเจดีย์ สามารถรับฟังได้ และสามารถบอกต่อกดไลค์กดแชร์ มีจิตอาสาที่จะบอกจะส่งจะต่อไป เป็นความดีที่ทำได้ไม่ ไม่ยากจนเกินไปท่านผู้ชมทั้งหลาย ทำเรื่องง่ายๆ ทำเรื่องใกล้ตัวที่เป็นประโยชน์ อาสาที่จะช่วยพ่อแม่ อาสาที่จะช่วยสามี ภรรยา ลูก เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานเพื่อน หรือใครก็ตาม ที่เราเห็นว่าเขาอยู่ในภาวะที่น่าจะช่วย ก็สงเคราะห์เถอะครับ เพราะใจที่ให้ใจที่ดีย่อมมีคุณภาพ และได้โอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเรา ประการที่ห้า พรข้อนี้ใครก็อยากได้ งานก้าวหน้า หน้าที่การงานที่ทำอยู่ จะเป็นงานประจำ รับราชการ ทำงานรัฐวิสาหกิจ ทำงานบริษัทห้างร้านเอกชน หรือเป็นผู้ประกอบการเอง เป็นพ่อค้าแม่ขาย เป็นเกษตรกร เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน หรือเป็นผู้รับจ้างทั่วไป หรือกระทั่งเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน หรือเป็นลูกหลาน เราก็อยากให้งานการศึกษากิจกรรมน้อยใหญ่ ก้าวหน้า คำว่าก้าวหน้าก็คือเจริญขึ้น รุ่งเรืองขึ้น ค้าได้ขายได้ ทำงานสำเร็จ ทำงานมีประสิทธิภาพ ทำธุรกิจก็มีกำไร ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ เขาเรียกว่างานก้าวหน้าก้าวไกล ประการที่หก เงินทองมากมี ข้อนี้ใครก็ปรารถนาและอยากได้กันทั้งนั้น เหมือนทำนองที่บอกว่าขอให้รวยนั่นแหละครับ ก็มาเข้าข้อนี้ก็คือเงินทองมากมี เงินทองจะมากมีได้ก็ต้องเกิดจากคนที่ขยัน คนที่ประหยัด ช่วยกันหา คนในครอบครัวครอบครัวช่วยกันหาคนละไม้คนละมือ หลายๆทางหลายๆรูปแบบหลายๆช่องทาง เงินทองก็จะมากขึ้นในสำคัญก็ต้องช่วยกันบริหาร คือประหยัดกินประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเก็บออมให้ได้เงินทองก็จะมากมี มากขึ้นเรื่อยๆประการที่เจ็ดพี่น้องรักใคร่ พรข้อนี้สำคัญในวันเกิดท่านผู้ชมทั้งหลาย วันเกิดวันที่เราฉลองวันเกิด พ่อแม่พี่น้องไม่รับรู้เลย รู้แต่เราหรือรู้แต่เพื่อนเราสองคน ถามว่ามีความสุขไหมมี แต่มันจะไม่มากเท่าไหร่ ถ้าเราลืมที่จะบอกพ่อแม่ ลืมที่จะบอกคนในครอบครัว ให้เขาได้ชื่นชมรับรู้ว่าวันเกิดของฉัน ฉันมีชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้เพราะมีคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณสามีคุณภรรยา ขอบคุณลูกๆขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณหัวหน้างาน ขอบคุณทุกอย่างครับที่ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้น มีเงินงานความรักสุขภาพดีทุกวันนี้ และเป็นที่รักของผู้อื่นได้รับของขวัญได้รับคำอวยพรจากท่านทั้งหลาย เพราะได้พรข้อนี้ก็คือพี่น้องรักใคร่ ญาติมิตรชื่นชม ประการที่แปด ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ข้อนี้ก็สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย การทำงาน ทำกิจกรรมทำหน้าที่ ทำธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้าปราศจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์คำว่าผู้ใหญ่ ไม่ได้หมายถึงผู้ใหญ่บ้าน แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ผู้อุปถัมภ์เป็นได้เหมือนกัน คำว่าอุปถัมภ์ผู้ใหญ่หมายถึงคนที่มี บุญบารมี คนที่มีอำนาจราชศักดิ์ คนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพในตำแหน่ง ในชุมชน ในหน่วยงานในองค์กรทั้งหลาย เขายื่นมือเข้ามาช่วย ให้โอกาสเรา ให้ความรู้เรา และให้ยศศักดิ์ตำแหน่งเรา เขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู มีผู้ใหญ่ให้เกียรติมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ หรือเรียกว่ามีผู้ใหญ่เมตตา สิ่งเหล่านี้ก็สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย มีมิตรสหายมากเท่าไหร่ ในวงการในหน้าที่การงานท่าน ท่านจะมีคนชอบ ท่านจะมีคนชม และท่านก็จะเจริญในรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และเป็นที่รักของผู้อื่น เมื่อเราเป็นที่รักของผู้อื่น เราก็ต้องยิ่งรักษาตัวเอง ดูแลตัวเอง และที่สำคัญต้องพัฒนาตัวเอง สำคัญกว่านั้นต้องมีน้ำใจตนเองและแบ่งปันแก่ผู้อื่น ประการสุดท้าย ธรรมะที่เป็นพรวันเกิดที่จะมอบแก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย คือ ธรรมะคุ้มครอง มีศีลสุขล้ำ มีธรรมสุขล้น มีศีลสุขล้ำ คือศีลทำให้คนเราสงบ เยือกเย็น เย็นกายเย็นใจ อยู่ไหนก็มีความสุข จะอยู่คนเดียวอยู่สองคน อยู่กับคนมาก ชีวิตเราก็มีความสุข มีความมั่นใจ มีความมั่นใจในการดำเนินชีวิต หรือมีคู่ก็อยู่กันแบบ รักสามัคคีปลองดอง ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมสุข ร่วมทุกข์ และร่วมพัฒนา เพราะฉะนั้นข้อที่เก้าก็สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย พรในวันเกิดให้มีธรรมะคุ้มครอง ธรรมะจะคุ้มครองได้ เราต้องศึกษาปฏิบัติ ให้เกิดขึ้นให้มีเป็นในชีวิตของเรา ให้เป็นคนมีน้ำใจ ให้เป็นคนรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพื่อเขาเพื่อเรา แบ่งปันช่วยเหลือตามโอกาสสามารถที่จะทำได้ ธรรมะที่มาคุ้มครองเรา เราอย่าปรารถนาให้ธรรมะคุ้มครองอย่างเดียว แต่เราไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติธรรม ธรรมจะคุ้มครองเราได้อย่างไร เพียงแต่ท่านคิดดีก็เป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ เพียงแต่ท่านพูดดีก็เป็นความดีอย่างมหาศาล แต่ความดีนี้จะสำเร็จผล ให้ความสุข ให้ความเจริญ ทั้งในวันเกิด หลังวันเกิด หรือก่อนวันเกิด หรือกระทั่งตลอดทั้งปี จนถึงวันเกิดครบรอบมา ก็อาศัยธรรมนำชีวิต เพื่อพิชิตปัญหาให้น้อยใหญ่ มีธรรมคุ้มครองประจำใจ จะพ้นภัยได้สุขทุกเวลา ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายที่รับพรวันเกิดแล้ว ให้มีสติปัญญาอันเข้มแข็ง สามารถแก้ไขปัญหาลุล่วงไปด้วยดี ทุกเรื่องทั้งเงินงานความรักสุขภาพ และที่สำคัญขอให้ปัญญาของท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พัฒนาความรักเงินงานสุขภาพของท่าน ให้ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีศีลประจำกาย มีธรรมประจำใจ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ชม ครอบครัว กิจการงานในหน้าที่ สมบูรณ์พูนสุข อยู่ดีมีสุข ทุกพิพาราตรีทุกท่าน ทุกคนด้วยเทอญเจริญพร